สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์กลับมาอีกแล้วนะคะกับครู fitriya rappayoon นะคะ เป็นครูสอนวิชาภาษาไทย อาทิตย์ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องมาตราตัวสะกดก็คือแม่กอกา วันนี้เราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดเหมือนเดิม แต่เป็นแม่กง เรามาดูกัน
ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องมาตรากงหรือแม่กงนะคะ แม่กงคืออะไร คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง ก็คือ ธง คำต่อไป กวาง คำต่อไป ลิง คำต่อไป มะม่วง คำต่อไป ตะแกรง นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าคำที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นั้น คำที่ครูเน้นเป็นสีน้ำเงิน จะเป็นตัวสะกด เป็นงองูเพียงตัวเดียวนะคะ ถ้านักเรียนถามครูว่าเราจะจำตรงไหนว่าเป็นมาตราอยู่อยู่ในแม่กง เราก็ดูตัวสะกดที่อยู่หลังพยัญชนะต้นนะคะ จะเป็นงองูเท่านั้น นักเรียนสังเกตดูตรงนั้นเลยนะคะ
จบไปแล้วนะคะกับการเรียนแม่กงก็คืององูนั่นเอง ส่วนแบบฝึกหัดนะคะครูอยากให้นักเรียนลองฝึกทำหน้า ยี่สิบหก อ่ะ ยี่สิบหก ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตราแม่กงใต้ภาพต่อไปนี้ อ่ะ หน้านี้นะคะ เราเห็นเป็นอะไร ผึ้ง อ่า เราก็เขียนคำว่าผึ้ง ผึ้งเขียนยังไง หน้า ยี่สิบหก นะคะหน้าต่อไปคือหน้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า หน้านี้นะคะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะคะ ยี่สิบเก้า ถามว่าให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องมาตราแม่กงลงในแผนภาพความคิด อ่ะ มาตราแม่กง ลักษณะคำ ลักษณะคำเป็นอย่างไร คำที่มีอะไร งองูไง คำที่มีแม่กง อ่า หรือว่าอะไรตัวอย่างคำยกตัวอย่างมาสองนะคะ ที่นักเรียนรู้จักมาที่อยู่ในมาตราแม่กง ต่อไปให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงไปในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้อง เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ลองทำดูเนาะ ทำในแบบฝึกเลย โอเค ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามครูได้เลยนะคะ